สวัสดีพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าเราพบพระเจ้าทุกคนเนาะ อาตบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็วันนี้เป็นก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะแบ่งปันพระพร ข้าพเจ้าก็อยาก แบ่งปันพระพรนะคะพี่น้องก็คือ เป็นพรซ้อนพรนะพี่น้องเพราะว่า อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ที่แล้วข้าพเจ้าไม่ได้มาเนาะพระยาวัดไปธุระแล้วก็ อาทิตย์ก่อนอาจารย์ชายเทศนาเรื่องบุตรน้อยหลงหายบุตรน้อยหลงหายแล้วก็ พอ ไปบ้านแล้วก็ วันจันทร์ข้าเจ้าก็ฟังพระคำแล้วก็โบสถ์โบสถ์วังน้อยที่อยุธยา ก็ แบ่งปันพระพรเรื่องบุตรน้อยหลงหายเหมือนกันพี่น้องพอข้าเจ้าฟังนั่งฟังพระยาวัดเพิ่นว่าเป็นเสียงอาจารย์แป่นบ่แม่นแม่นฟังฟังฟังเบิ้งเบิ้ง เทศเรื่องเดียวกันเลยเพราะว่าอีกคนหนึ่งอยู่ศรีสะเกษอีกคนหนึ่งอยู่อยุธยาพี่น้องแต่แบ่งปันพระคำเรื่องเดียวกันก็คือ พระคำ เป็นมองต่างมุมเนาะพี่น้องเป็นมองต่างมุมแล้วก็ เทศเรื่องเดียวกันแต่ก็คล้ายกันก็ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ชายก็เทศบอกบุตรน้อยก็หลงหายเนาะพระเจ้าก็อวยพรในชีวิตของเราแล้วเราก็หลงออกจากทางของพระองค์แต่พอเรานึกได้ เราก็ได้กลับมาหาพ่อ พระเจ้าก็ได้ให้ให้แหวนให้รองเท้าให้หมวกเราสวม เพราะว่าเอออย่างอาจารย์ก็เทศบอกว่า ทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้าอาจารย์ที่โบสถ์วังน้อยบอกว่าทุกคนที่เข้ามาหาพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรแบบจนเต็มขนาดแล้วล่ะพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระเจ้าพอ อ่าได้พระพรแล้วก็ ใช้พระพรกินพระพรของพระเจ้าแบบไม่อยากมาโบสถ์อย่างเงี้ยก็ไปกินดื่มข้างนอกไปเปเพื่อนไปเปเพื่อนไปกินไปดื่มจนหมดพอหมดแล้วก็ อ่า ถูกคนแบบดูถูกเหยียดหยามนินทาอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเออตัวเอง มีปัญหามีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราเราก็นึกถึงพ่อพอนึกถึงพ่ออย่างอย่างบุตรน้อยก็บอกว่าอ่า เรากลับเรากลับไปหาพ่อเราดีกว่าที่เรามากินไอ้ถั่วอยู่ในคอกหมูเนี่ย ไอ้คนงานของพ่อเรายังมีอาหารที่กินดีกว่าเราก็กลับมาแต่ คุณลูกคุณลูกพูดเองนะพี่น้องคุณลูกบอกว่าคุณลูกจะมาเพื่อมาเป็นคนรับใช้พ่อ แล้วก็ พ่อเห็นลูกพ่อก็วิ่งไปหาเอาแหวนเอารองเท้าเอาหมวกไปสวมให้พี่น้องถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนคนนั้น นี่คือ ข้าเจ้าคิดว่าพรซ้อนพรพี่น้องเพราะว่าอยู่คนละที่แต่ว่าก็เทศเรื่องเดียวกันแล้วก็ข้าพเจ้าก็อยากมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเสียงนี้นะเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้ยินแค่คนเดียวพี่น้องต้องได้ยินด้วยกันเพราะว่าฟังเหมือนกันก็ พระเจ้าเอาแหวนมาสวมให้นี่แหวนคืออะไร แล้วรองเท้าที่พระเจ้าให้น่ะคืออะไรหมวกคืออะไรให้เราคิดดูเพราะว่า อ่าเพราะคุณลูกบอกเองนะพี่น้องจะกลับมารับใช้พ่อ พ่อก็เอาเอารองเท้าเอาหมวกเอาแหวนให้เราแล้วพี่น้องให้แล้วนะให้พวกเราทุกคนแล้วพี่น้องก็พี่น้องก็คิดเอาเองข้าพเจ้าก็ยังนึกไม่ออกเลยรองเท้านี่น่าจะเป็นข่าวประเสริฐนะแต่ว่าแหวนนี่น่าจะเป็นตาประทับที่แบบเป็นกุญแจที่ไขไขสวรรค์เนาะข้าพเจ้าคิดแต่ว่าต้องต้องฟังอาจารย์ชายเฉลยอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะรู้เพราะว่าอย่างหมวกนี่ข้าพเจ้าก็ยังไม่รู้หรอกว่าหมวกที่พ่อใส่ให้คืออะไร <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ แล้วก็วันนี้ที่อาจารย์หมูยองบอกอ่าแบ่งปันพระคำเนาะที่ว่าเป็น พระคำวิวรณ์ที่ว่าเป็นเรื่องที่นี้ก็ข้าพเจ้าก็ฟังอยู่นะพี่น้องข้าพเจ้าก็ฟังพระคำของวิวรณ์ฟังหลายอาจารย์ที่พูดมาแต่ทุกอาจารย์จะพูดเรื่องแอนติคริสต์ข้าพเจ้าไม่รู้นะพี่น้องแอนติคริสต์มันคืออะไรคืออาจารย์ไม่เปสักทีอาจารย์คนไหนเล่าก็แอนติคริสต์แอนติคริสต์แต่ถ้าพูดเรื่องอื่นจะไม่พูดแต่ถ้าพูดเรื่องพระคำวิวรณ์อาจารย์จะพูดเรื่องนี้ทันทีเลย ก็ อ่า ที่ว่า ถ้ายอน ไม่ได้ถูกเนรเทศออกไปที่เกาะนั้น วิวรณ์ก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าให้ ให้ยอนเป็นคนเขียนเนาะแล้วก็มันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะพี่น้องสำหรับชีวิตของเราเพราะว่า บางโบสถ์เขาก็ยังไม่ยังไม่สอนลึกเท่าไหร่ในในพระคำวิวรณ์แต่ข้าพเจ้าก็ฟังไปเรื่อยๆก็อยากรู้ว่าไอ้ สัตว์ร้ายอะไรที่ขึ้นโผล่ขึ้นมาเป็นยังไงยังไงยังไงข้าพเจ้าก็ฟังอาจารย์สอนอาจารย์เทศอาจารย์ก็แปลให้ฟังก็ที่บอกว่าแล้วยุคยุคที่จะถูกไอ้ขู่เข็นคริสเตียนจะถูกขู่เข็นเนี่ย ก็คือแต่ถ้าถ้าเรามองเห็นเนี่ยก็เห็นเป็นภาพภาพมาเรื่อยๆนะพี่น้องที่ว่า รหัสลับหกหกหกใช่ไหมรหัสมารน่ะแต่ทุกวันนี้มันก็เอาเอามาใช้แล้วนะพี่น้องเพราะว่าอย่างในโปรแกรมเป็นรูดบัตรรูดเงินซื้อข้าวซื้อของอะไรทุกอย่างอ่ะอย่าอยู่ในรหัสพวกนี้หมดเลยที่เราใช้กันเป็นไม่ว่าจะเป็นบัตรรูดบัตรอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการที่ใช้จ่ายโดยที่เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่ไม่ได้จกกระเป๋าด้วยตัวเองเนี่ยมันจะผ่านพวกนี้หมดเลย ก็รู้สึกว่าแล้วก็ ที่บอกว่าพระเจ้าเหยียบมารซาตานลงไปไว้ที่ดึกดำบรรพ์ใต้ท้องทะเลคืองูใหญ่แล้วสักวันหนึ่งมันจะขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์กราบไหว้มันแทนที่เราจะกราบไหว้พระเจ้าเห็นไหมพี่น้องทุกวันนี้ก็ปรากฏเยอะแล้วนะที่ว่า อ่า พญานาคเห็นไหมเขาไปปั้นรูปพญานาคแล้วเขาก็กราบไหว้กัน แทนที่เขาจะกราบไหว้พระเจ้าแต่เขาไปกราบไหว้งูใหญ่ ก็คือขึ้นมาเพื่อจะให้มนุษย์น่ะ ออกจากทางของพระเจ้าเราก็ไปกราบไหว้พวกเขาแล้วก็มีอีกชนกลุ่มเยอะเลยนะพี่น้องที่กราบไหว้พญานาคแล้วก็ อย่าง พวกเทพศักดิเทพอิทธิเทพทั้งหลายอ่ะที่ว่าเป็นสมุนของมารน่ะ เพื่อมาเพื่อยกทัพมาเพื่อทำการต่อต้านพระคริสต์ของเราเนี่ย ในภาคพื้นในหมู่บ้านในชุมชนในทุกสิ่งมีแล้วนะพี่น้องเพราะว่า คนทรงเจ้ามั่งอะไรนะ เจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าอะไรเยอะแยะเลยที่มีคนเข้าไปกราบไหว้นี่ก็คือสมุนของมารคนที่เป็นคนของมารที่กลุ่มนั้นแหละที่ลงมาเพื่อให้ทุกคนไปกราบไหว้เขาแทนที่เราจะกราบไหว้พระเจ้ามันก็เกิดขึ้นแล้วพี่น้องแล้วก็มีอีกหลายเรื่องแล้วก็ที่บอกว่าอาจารย์บอกว่าต่อไปนี้ทุกศาสนาจะรวมตัวเดียวกันรวมเป็นเดียวกันที่ว่า ที่ว่ามารนั่นแหละไอ ไอสัตว์ร้ายอะไรนั่นแหละแต่ข้าพเจ้าก็ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งแต่ก็คิดไปก็น่ากลัวเพราะว่าเขาจะรวมเป็นศาสนาเดียวกันแล้วเขาจะ กดขี่ข่มเหงถ้าคนไหนไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจนั้นแล้วคนที่จะกุมศาสนานี้ก็คือ อะไรอ่า เขาเรียกอะไรนะรัฐมนตรีโลกหรือว่านายกโลกหรือว่าอะไรนะข้าพเจ้าก็ ไม่เข้าใจจะพูดก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะแล้วก็ให้เรา พี่น้องที่เราจะ ไม่ลงจากทางของพระเจ้าเราต้อง อ่านพระคำนะพี่น้องอ่านพระคำแล้วก็วิวรณ์เนี่ยเป็นพระคำที่น่ากลัวแล้วก็เป็นที่น่ากลัวแต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีกับผู้ที่เชื่อผู้ที่เชื่อและติดตามพระเจ้าเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ที่ก้าวเข้าไปนะมีแต่เพชรแต่พลอยแต่ทองก็ให้เราที่จะไม่พลาดจากทางของพระเจ้าเนาะแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้ากับชีวิตของข้าพเจ้าก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่พี่น้องแต่รู้สึกว่าก็ก็ดีขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าข้าพเจ้าก็ จ่อยลงจ่อยลงเพราะตอนที่จะไปผ่าตัดนะชั่งน้ำหนักสี่สิบเก้า เพราะว่าข้าพเจ้าจะไปที่อนามัยเนี่ยจะไปหมุนมันจะมีอักษรให้หมุนเนาะน้ำหนักเท่านี้สูงเท่านี้ ก็ถ้า สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสองนี้ข้าพเจ้าจะปกติไม่อ้วนไม่ผอมจะพอดีเลยพี่น้องแต่พอไปผ่าตัดแล้วก็แค่สองอาทิตย์พี่น้องไปตัดไหมนะไปชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งข้าพเจ้าเหลืออยู่สี่สิบหก แต่ตอนนี้เนี่ยข้าพเจ้ารู้ว่ามันน้อยลงไปอีกนะพี่น้องไม่รู้เลยว่าจะเหลือเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณพระเจ้า จากที่เนื้อข้าพเจ้าที่เมื่อก่อนมันเป็นเนื้อนิ่มๆเป็นเนื้อเหลวๆแล้วๆตั้งแต่เกิดแต่ตอนนี้พอบีบรู้รู้ว่ามันจะเป็นก้อนๆตันๆขึ้นเหมือนกับว่ามันเป็นเนื้อขึ้นมาก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ อาการที่แบบหนาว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 เมื่อก่อนมันก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ ต้องเปิดพัดลมถ้าไม่เปิดพัดลมนี่ผ้าห่มผ้าแพรนี่โยนทิ้งหมดเลยนะพี่น้องเอาตัวไว้ก่อนมันร้อนมากเพราะว่าแล้วก็มาบวกกับไวทองเพราะว่าตอนคืนมันจะมีเหงื่อออกที่คอเนาะเป็นเหงื่อเป็นเหนียวแต่ถ้าไม่เปิดพัดลมนี่มันก็จะเหนียวไปเยอะตื่นเช้าขึ้นมามันจะหนืดเลยเมื่อเช้าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยไม่อาบน้ำแต่ไม่ได้แต่งตัวเปียกหมดเลยบอกโอ้ยพยาบาลเบิ่งยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอยู่เปียกเบิดแล้วมันร้อนมากเลยพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็ได้อีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ อ่า แต่ก่อนน่ะที่ไปผ่าตัดกลับมาน่ะมันกินอะไรไม่ได้เลยนะพี่น้องกินกินเข้าไปสามเวลามันก็อยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงมันก็ออกเลยทีนี้คุณหมอก็ต้องคุณหมอจะโทรมาเช็คเนาะเช็คอาการก็บอกว่าคุณหมอมันกินอีหยังลงไปมันก็ออกไปเลยได้เนี่ยมันเหมือนมันลำไส้ยังไม่ได้ดูดอะไรเข้าไปเลยมันผ่านไปแล้วคนบอกว่าเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้ก็วันละครั้ง เช้ามานี่เป็นเวลานาทีทองเต้เต้ก็จะไปโรงเรียนแม่ก็จะแย่งเข้าห้องน้ำ หลายครั้งที่ข้าพเจ้าต้องแบกจอบอ้อมบ้านไปหาขุดที่อื่นเต้เต้ไม่ยอมให้ห้องน้ำเป็นนาทีทองก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็รู้สึกว่าก็จะดีขึ้นดีขึ้นแหละพี่น้องอย่างอย่างน้อยๆก็รู้สึกว่าอาการที่เราหนาวเหน็บน่ะมันก็หายไปแล้วแล้วก็อาการที่เราปวดตอนกลางคืนมันก็หายไปก็ก็ขอบคุณพระเจ้า ว่าไม่น่าเชื่อว่า นิ่วแค่ไม่กี่เม็ดมันสามารถทำ ทำให้เราเนี่ยไปได้เยอะเลยเป็นไม่สบายแบบ แบบในร่างกายของเรามันรวนไปหมดเลยก็ มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาบอกเขาไปคุยกันกับแฟนเขาบอกว่าแม่ตุ๊กตานี่เป็นคือพอเขาเด้พ่อพอเขาน่ะ เป็นแบบนี้แหละมีแต่หนาวหนาวหนาวไอ้ขนตั้งเข้ามากันหนาวทีเนี้ย จนพ่อเขาน่ะไม่รู้หรอกรู้แต่ว่ารักษาตามอาการตามอาการจนตายแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้ารู้ก่อนว่าเออเป็นเพราะนิ่วนี่แหละแล้วก็เอาออกไปแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับพระพรค่ะในชีวิตที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตและร่างกายและมีมีพี่น้องพระพร ที่เราจะมาแบ่งปันกับพระเจ้า ปรบมือพระสุดหน่อยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ก็ดีอยู่พระเจ้าเพิ่นบ่ให้ขัดสน ไปไสกับโอ้ มีแต่ผู้ถามข่าวถามข้าวของพระเจ้า เออเพราะว่าไปแบ่งปันพระเจ้า เอาพระคัมภีร์แจกผู้นั้นแจกผู้นี้ให้พี่น้องพอดีพระเจ้าเพิ่นก็ บ่ให้ ขัดสนอย่างเลยให้มีแต่ความสุขความเจริญเออพอดีเมื่อวานวางสองสามมื้อมานี่ มีเฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งบ้านขะยูง เออ มาถามหา เป็นอย่างไรพอท่าน โอ้เจ้าหาคนมาซื้อที่ให้แน่นะเพิ่นว่าที่อยู่ไสล่ะอยู่หน้าอยู่เพิ่นออกป่าเพิ่นว่า หน้าเล่านั่น ก็ ประมาณสิบเอ็ดไร่สามงานผมไปวัดเบิ่ง เมื่อวาน เออ เล่ากับขายปลาหลายดอกเล่าว่า ขายถือๆให้พี่ให้น้องเล่าว่าแล้วขายสองล้านห้าหมื่นเออ พอดี ผู้เขาไปเห็นเขาก็มักพอดีเลย เออขอบคุณพระเจ้า เออแต่เขาก็จะได้เอาของเราอยู่ดอกเออ เราก็สิ บ่ให้ผิดหวังเราว่า ขอบคุณพระเจ้า บ้านนี้ มีคนหนึ่งผมเข้าประชุมสหกรณ์ภูสิงห์ เออ เขาบอกอบรมพระก่อนผู้สิงห์มีคนหนึ่ง มาถามซื้อให้ยาง น้ำผมอีกขอเลขโทรผมอีก เออให้ยางกับร่างข้างโรงเรียนผู้สิงห์นี่แหละครับ เออสามสิบสามไร่ เออเป็นดินกอท่อหา เออนี่ก็ขอบคุณพระเจ้าเออมีแต่คนอยากได้ที่ของเขาเออก็ดีอยู่เออตอนนี้ก็เขาขายสามล้านแปด เออ เขาก็มาเบิ่งกัน เออแต่เป็นเฒ่าแก่เขาทั้งคุณละทั้งอำเภอขุนหาญคุณละเออ เออราคา ซื้อได้ ราคาเขาได้เอาแล้วเขาก็จะเรียก เขาเขาใจไปหานี่เด้อเขาว่าสั่นเขาก็จะไปหาให้ซื้อเขาว่า เออ ขอบคุณพระเจ้าเขาว่าขันได้เขาจะให้หนึ่งแสนบาท เออขอบคุณพระเจ้าเออแต่แต่ตัวหน้านี่เขาว่าขันเขามาใจหมดไหนเล่าที่ให้ผมตัวปลายมัน เออ สองล้านห้าหมื่นนี่เขาแจกปลายมันเป็นว่า เออขอบคุณพระเจ้า โอ้ยว่า ดีแล้วว่าไปออกไปใส่นี่ผมร้องแต่เพลงของพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า เออเฮาไปใจเฮาอยากไง ผมไปเมืองคนว่าเขาโทรมากก็ต้องไป เออเพราะว่าไปไปดูแลเขาอธิษฐานให้เขานำเออ นี่มีนางหนึ่งชื่อนางสม คนบาดแสงกันรุ่นนี่ เออไปโรงพยาบาลศรีสะเกษเขาว่าสิพาเขาไปจ่อแล้ว ท้องเหาะเป็นอ่างลาง ก็บ่ทันแก่ปานใดคนกำลังอายุยี่สิบสองปี เออโอ้ย พ่อแม่เขาพอดีผมไปเขาก็บอกให้ไปเบิ่งให้ ผมก็เลยจัดยาให้กิน เออกินมาได้ สี่สองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวนี้ยุบแล้ว เขาบอกให้พระหมอเขาว่าบ่ต้องพามันดีขึ้นแล้วเขาว่า ก็เลยบ่ได้พา เดี๋ยวนี้เขากินเขาได้สบายท้องกันเหี่ยวหมดแล้ว ปกติแล้ว นี่เราผมก็เอาพระคัมภีร์ไปให้ ให้เขาอ่านอธิษฐานให้เขาว่าผมยังไปเยี่ยมอยู่ขอบคุณพระเจ้านี่ล่ะผู้เฮาทุกคนเฮาจะไปป่าของพระเจ้าไปใส่กระอ่อนว่านหาพระเจ้าเฮาวันที่นอนยกพระคัมภีร์ใส่หัวอธิษฐานเพื่อพี่น้องเพื่อครอบครัวเออในครอบครัวนะ เด้ออย่าจะไปปล่อยปล่อยถิ่มปล่อยว่าง เฮาไปใส่ ให้เฮาอยู่กับพระเจ้าเออลางคน แลนมาหาพระเจ้า เมื่อวันนั้นแลนไปอยู่วัดอยู่ว่าประเทศเห็นผมผมตามชอบพวกที่เขาเชื่อพระเจ้าอยู่แถวบ้านโคกเจริญก็มีผมเห็นโอ้จังสีก็มีพ่อนี่น้ำพระคัมภีร์บ่มีนะแนวนี้ว่าซั่นดอกนี่นะผมมาผมก็เรียนพระคัมภีร์คือกันก่อนผมมาบ่เรียนเอาเรียนพระคัมภีร์เขาต้องเรียนจากไล่แต่ก็ปากเออไล่เบิ่งเอาไล่จังไหนให้ไล่แต่ปฐมกาลไปโลดไอ้ปฐมกาลบอกพยพเลวีดีกี่กันดารเวทีทะเลธรรมบัญญัติโยธวาปณิสัยนามลูกสมุเอลของกันหนึ่งกันสองเธอโยบสุภาษิตกุญจาจาโกเพียงคำควรเอเสเกียนดาเนียนโฮจยาอาไกเสคาริยามาลาคีมาลาโกลูกายอน เออให้ได้เหมือนเสื้อทองไปเลย นี่ล่ะเข้าไปใส่แต่ผมร้องเพลงไปบ่เทศผมไปส่งยาแถวบ้านตะปันบ้านตะวังเขาว่าเฒ่าพ่อใหญ่นี่แล้วร้องเพลงอีหยังไปน้ำทางน้ำเลยเขาว่าโอ้ยบัดเขาหูแล้ว เราถือศาสนาคริสต์ล้วนเห็นว่านี่ล่ะจังไหนเฮาก็อย่าปากกับพระเจ้าเออครับนี่ล่ะ ผมได้มาอยู่ดีมีแห้งอยู่กับพระเจ้าเออจนว่าอายุผมได้เข้าแปดสิบผมก็ยังอยู่ซ้ำนี่เอาคิดเบิ่งเออแต่ผมบ่กินเหล้าบ่สูบยาเขาจะไปเห็ดเห็ดผมก็บ่กิน ผมกินแต่ข้าวกับอันนี้ต้มพะโล้ไข่ <laughs> มันบ่เผ็ดมันมีบำรุงกำลัง กับพวกผักพวกหยังกินได้ดีนั่นล่ะแต่ได้เฮาก็อยู่กับพระเจ้าเออละคน เห็นไปสิอู้ จะได้จัง บ่มีไอ้บ่ขับรถเพิ่นว่า โอ้ยมันกับพอไปพอมาจริงๆเราบ่เป็นหยังเออแต่ว่าจังว่าจักกี้โอ้ยรถชนผม บัดอารมณ์นี่ผมบ่ไปจักทีบ่หัน เดี๋ยวก็ชนเดี๋ยวก็ชน มีแต่ว่ารุ่นขับรถมาชน นั่นล่ะ ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าอ่ะจะได้ไก่พระเจ้าพระรักษารักษาอ้าวผมอธิษฐานให้พี่น้องทุกคนเด้อ สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาเราเป็นคนบาปและมอบพระฝากให้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองพี่น้องร่วมสามัคคีธรรมวันนี้ขอพระเจ้าจงดูแลรักษาเป็นอย่างดีอย่าให้มารวิญญาณชั่ว มาแอบแฝงเบียดเบียนได้มีแต่พระเจ้าดูแลรักษาอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนขอให้พระองค์จงดูแลพี่น้องทุกคนให้มีสันติสุขกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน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  ขอบคุณพระเจ้า
เมนขอบคุณพระเจ้า
เอาเงินให้เนาะ
พระพรหลาย
โง่ดอกจะไปเกาะอีหยังล่ะแขน เกาะอีหยังกันบาทกันบาทกันบาท
ถือไม้ถือไม้ให้ยายหน่อย
ถือได้อยู่
เอาขอบคุณพระเจ้าเลย
ขอบคุณพระเจ้า ได้ยินอยู่บ่พี่น้อง
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า มือว่าน มือคืน ฝันเห็นอันน้ำพี่น้อง ฝันเห็นน้ำไหลมา ทางพุ่น ฮือฮือ มาทางพุ่นอีก เฮ้ยตายแล้วบ่กูบาดนี่น้ำคือหลายแท้ เว้ากับคนอยู่ ข้างๆว่า น้ำนี่ท่วมกกไม้เลยได้นี่ว่าบ่เป็นน้ำค่อยๆได้นี่มันมานี่แน่มึงเจ้าของอยู่เด้อโพนบาดนี้ ทางลงกับโพนบักใหญ่ยาวโอ้ยบ่ท่วมดอกเว้ยมันไปพุ่นมันก็ไปพุ่นไปจวบกันอยู่ไกลๆพุ่นน้ำนั่นเจ้าของอยู่บักสูงหนึ่งโอ้ยบ่ตายเด้อนี่ว่ะกูอยู่เทิงโพนถึงน้ำเหมือนตัวนี่ว่ะในโน่นมองอยู่พุ่นว่ะลุกขึ้นมาพันแบบนี้พันดีบ่เด้อนี่ว่ะพันเห็นน้ำจังซี่นะน้ำไหลมากบึนบึนบึนหายหันตะไกลกันเขาพอดีได้น้ำนี่พระเจ้าเอาไปซะเด้ออันใดว่าดีขอให้พระเจ้าเอาไปซะเด้อผู้ขาบ่เอาได้อันน้ำไหลน้ำนองนั่นว่าบ่เป็นหยังดอกเฮาอยู่สูงแล้วนะเฮาอยู่สูงสูงที่สุดเลยน้ำมันกับไปทางมันก็ไปทางพุ่นเฮาอยู่เฮาอยู่ในโน่นในโพนมันสูงหนึ่งโอ้ยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณพระเจ้าอีหลีนั่นบ่มีตั้งแต่โศกมีตั้งแต่หมานคันว่าเจ็บไข้ได้หนาวกะนี่นี่น้อยๆลุกขึ้นมามื้อเช้านี่โทรมาแต่บ้านเก่าพุ่นบอกว่าพี่นางมื้ออื่นเพิ่นสิเผาศพผู้นั้นผู้นี้นั่นตัวละว่าพี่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 นางมามามาโอ้ยจักว่าหยังนอว่าก็เลยหลานผู้หนึ่งมามาโทรให้ฟังจะค่อยรู้เรื่องจักเพิ่นเว้าอีหยังขอบคุณพระเจ้าโอ้ยโชคดีโชคดีได้มาอยู่กับพระเจ้าโชคดีที่สุดขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ฤทธานุภาพพระสิริชัยชนะเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็กำลังสำแดงให้เรารู้ว่าแม้ว่าจะภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้น แต่พระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง และเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าสูง พระเจ้าอยู่เบื้องสูง พระเจ้าเป็นที่สูง แล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าเราก็อยู่ที่สูงเหมือนกัน เพราะพระเจ้าจะปกป้องเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเป็นอะไรเกิดขึ้น เราก็จะได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า เออพี่น้องที่ข้าพเจ้าเล่าบอกว่าที่ว่าพ่อให้ให้หมวกให้แหวนให้ พระเจ้าก็นึกถึงเมื่อกี้นี่เองว่าอ่ายุทธภัณฑ์ทั้ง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 ห้าหรือทั้งเอ้ยทั้งชุดเนาะยุทธภัณฑ์ทั้งชุดในเอเฟซัสเนาะพระเจ้าบอกเราแล้วว่าพระเจ้าให้เราอะไรมั่งเออข้าพเจ้านึกได้แล้วพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปอ่านดูว่าทุกอย่างที่พระเจ้าให้เราตอนนั้นน่ะยุทธภัณฑ์นั้นน่ะมีอะไรบ้างมีหมวกไหมพี่น้องมีไหมน่าจะมีเออถ้ามีแสดงว่าคำตอบอยู่ที่นั่นพี่น้องหมวกคืออะไรก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็ต่อไปเราจะอ่าถวายทรัพย์เนาะเพื่องานของพระองค์ค่ะ
ในพระนามพระเยซู อ้าว ในพระนามพระเยซูในพระนาม ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไป เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัย ผีร้ายจะต้องหนีไป ฮาเลลูยา
จ้า
เชิญใครสักคนอธิษฐานเผื่อทรัพย์ครับ
พี่น้องที่เราจะ ยื่นมือมาที่ถุงถวายค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาขอบคุณสำหรับพระคุณและพระพรพระบิดาเจ้าข้าและพระพรนั้นตะลันนั้นที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราและในวันนี้ที่เราได้เอากลับคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้อ่า ทรัพย์ที่เราได้นำมาถวายนั้นที่จะเกิดผลในพระราชกิจของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกมือที่ยื่นถวายนั้นที่เขาจะไม่ขาดสนสิ่งใดแต่เขาจะมีอย่างเพียงพอและบริบูรณ์ในชีวิตของเขาอย่างยัดสัตว์พูนล้นขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนต่อมาเราจะฟังพระคำของพระเจ้านะพี่น้องที่เราจะไม่หลับนะคะ